โค้ดจะมีเหลี่ยม แบบนี้ มีเส้นแบบนี้นะครับเนี่ย ขอบชัดเจนนะครับจำโค้ดให้แม่น ใครมียกขึ้นมาเทียบนะครับ
ก่อนจะชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งติดตาม ผมทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ
สวัสดีครับ พบกับพระแท้องค์ครูดูง่ายสไตล์สินเจริญนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสนำลิงหาของหลวงพ่อเปลี้ยวัดชอนสารเดชจังหวัดลพบุรี มาฝากเพื่อนๆนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ สร้างเป็นเนื้อทองเหลือง สร้างไว้เมื่อปีพ.ศ. 2538 นะครับ เป็นลิงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ปากจะอ้ากว้างๆนะครับ มืออีกด้านหนึ่งก็จะแหกตานะครับ แหกก้น แล้วก็ที่สุดพิเศษนะครับ ก็จะมีก้นอุดผงแบบนี้ อุดผงแป้งปูน ก้นอุดอย่างนี้แล้วก็เป็นพระที่เล่นง่ายนะครับ เพราะว่ามีโค้ดจะตอกเอาไว้ที่ฝ่าเท้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูรายละเอียดเกล็ดเล็กเกล็ดน้อย เพื่อให้เพื่อนๆใช้ในการศึกษาแล้วก็ตัดสินใจ ที่จะเช่าหาลิงหลวงพ่อเปลี้ยวัดชอนสารเดช รุ่นแรกนะครับ ดูนะครับ เอกลักษณ์เฉพาะตัว ลักษณะเห็นไหมครับเนี่ยตาจะปนๆแบบนี้ ตาจะปนๆมีตาเนื้อนะครับจมูกบานๆนะครับ แล้วก็ดูปาก ปากจะอ้ากว้างๆแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ยจะมีฟัน ชัดเจนนะครับ พระจะมีมิติ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ดูผิวนะครับจะผิวจะเป็นผดส้มๆแบบนี้ จะมีขนปกคลุมทั่วร่างกายนะครับ หูก็จะลึกๆแบบนี้ ลักษณะของลิงหาเนี่ยเหมือนลิงตัวเล็กๆอ่ะ อุบๆอ้วนๆน่ารักน่ารักนะสุดลิงสนๆนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ ดูผิวนะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ ร่องจะลึกนะครับ ร่องจะลึกมีน้ำทอง จะมีพุงนิดๆนะครับ เป็นธรรมชาติมากๆ นิ้วชัดเจนนะครับ นิ้วด้านบนจะแหกตาแบบนี้ ลักษณะของลิงหาจะแหกตาแบบนี้ ดูข้างลำตัวนะครับเนี่ยสรีระจะเป็นแบบนี้ ช่างที่แกะนะครับก็ถือว่าศึกษาสรีระอนาโตมีของลิงได้เป็นอย่างดีนะครับ ดูแล้วกลมกลืนมากๆ ก้นนะครับจะอุด เป็นแป้งปูนลักษณะแบบนี้นะครับผงแป้งปูน ให้เพื่อนๆจำให้แม่นนะครับผงแป้งปูนเดิมๆจะเป็นลักษณะแบบนี้ จะแห้ง แบบนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้ ก็จะมีน้ำของผงแป้งปูนนั้นไหลลงมา จึงทำให้สีผิวของลิงเนี่ย ดรอปแบบนี้นะครับแต่จุดที่ไม่โดน ก็จะมีผิวแบบนี้ พระมีมิตินะครับเนี่ยมีความลึกแบบนี้ เส้นตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจำได้เลย เส้นตรงนี้เป็นเส้นอยู่ในพิมพ์นะครับ เป็นเส้นที่อยู่ในพิมพ์เลย เพื่อนๆต้องจำให้แม่นนะครับ อักขระจะลึก เห็นไหมครับ อักขระทุกตัวจะลึกจำสีน้ำทองให้ได้ จำผิวพระ จำผงที่อุดนะครับ ดูลักษณะของหาง นะครับเนี่ยมีมิติลึกนะครับเนี่ย หางจะผันมาที่ขานี่ มีมิติลึกมากๆ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ ฝ่าเท้าของลิงเนี่ยจะเหมือนเท้าของทารกนะครับ ลักษณะเหมือนเท้าของทารก ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมทำคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครนะครับ เพื่อนๆค่อยๆไล่ดู สำหรับลิงรุ่นแรกเนี่ยจุดสังเกตที่ชี้เป็นชี้ตายได้อีกอย่างหนึ่งก็อยู่ที่โค้ดนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับก็ถือว่า ต่อโค้ดได้ชัดเจนมากๆรอยตะไบก็เรียบร้อยชัดเจน เพื่อนๆต้องค่อยๆดูนะครับ ส่วนมากเนี่ยโค้ดจะไม่ค่อยชัดแต่องค์นี้นี่ถือว่าชัดเจนมากๆสำหรับคนที่เป็นแล้วนะครับก็ถือว่าได้ ทบทวนนะครับคนที่ยังไม่เป็นก็ถือว่าได้ศึกษาไปพร้อมๆกัน ใครมีก็ยกขึ้นมาเทียบนะครับ องค์นี้ถือว่าสมส่วนจริงๆสมบูรณ์มากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับกดติดตามนะครับ คอยชมว่าคลิปหน้าผมจะทำคลิปอะไรมาฝากเพื่อนๆนะครับ แล้วเราก็ค่อยพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ